อาทีนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแลกกันช่วยเหลือผู้ยากไร้กันมั่งค่ะโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะท่านได้มอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ โดยที่บ้านของนายมนนเพลาพริงนะคะอยู่บ้านเลขที่ยี่สิบแปดหมู่สิบเอ็ดตำบลดอนซักอำเภอดอนซักจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะก็เป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยนะคะทรงเจริญพระชนมพรรษาครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโดยมีนางดาเรจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในโครงการพร้อมทั้งในอำเภอดอนซักค่ะมีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและก็ประชาชนให้การต้อนรับค่ะ
ครับโดยโลกกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ตระหนักถึงความสำคัญในปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยนะครับจึงจะได้จัดทำโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยนะครับทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจำนวนยี่สิบแปดลังวงเงินลังละไม่เกินหนึ่งแสนบาทครับเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกิดความสุขทางร่างกายและจิตใจรวมทั้งให้มีที่อยู่อาศัยอันเป็นปัจจัยจำเป็นแก่การครองชีพนะครับส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นบ้านที่จะส่งมอบในครั้งนี้นะครับเหล่ากาชาดสุราษฎร์ได้สร้างให้กับครอบครัวของนายมนนท์เปล่าพลิงงบประมาณทั้งเม็ดหนึ่งแสนบาททางนี้ผู้ว่าแกก็ได้บอกว่านับเป็นประโยชน์นะต่อผู้ยากไร้นะผู้ด้อยโอกาสในสุราษฎร์นะอย่างได้ส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นทำให้ผู้ด้อยโอกาสเนี่ยมีที่อยู่อาศัยคงทนถาวรสามารถป้องกันอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของตนเองได้อีกทั้งยังก่อให้เกิดความสามัคคีปรองดองในพื้นที่พอพนันเนี่ยจะเห็นได้จากการที่สนับสนุนบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของอำเภอดอนซักนะเพื่อสร้างบ้านหลังนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีส่งผลให้บุคคลทั่วไปนะครับได้ตระหนักถึงการให้การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นถือเป็นการส่งเสริมสังคมไทยมีความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อกันและกันนั่นเองครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมแสดงความยินดีด้วยนะคะได้บ้านไปแล้วนะอยู่อาศัยกันอบอุ่นปลอดภัยค่ะ
อืม